ฮัลโหล สวัสดีครับนักเรียน งานในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็น งานนะครับ เกี่ยวในรายวิชา วิทยาการคำนวณนะครับ ของชั้นนักเรียนชั้นม.4 นะครับ สำหรับงานสัปดาห์นี้นะครับ ครูก็จะมีขั้นตอนแล้วเรื่องขั้นตอนวิธีนะครับ ครูก็จะมี อธิบายขั้นตอนในการทำกิจกรรมในสัปดาห์นี้แล้วนะครับ 1ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องขั้นตอนวิธีนะครับ ตรงนี้ นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีในส่วนของ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ โดยเขายกตัวอย่างกิจกรรม 2 กิจกรรมนะครับ ครูขออนุญาตเปิดให้นักเรียนดูสักนิดนึง นะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ อนุญาตเปิด วิดีโอให้นักเรียนดูสักนิดนึงนะครับ โอเคนะครับวิดีโออยู่นี่นะครับ นักเรียนมาดูต่อนะครับในส่วนของ วิดีโอนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ครูให้นักเรียนดูวิดีโอแนวคิดเชิงคำนวณแล้วก็อธิบายนะครับ เขียนประเด็น ส่วนในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ จะให้นักเรียน ดูวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนลองเขียนขั้นตอนวิธีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เขายกตัวอย่างเรื่องการทากาวติดท่อเนี่ย มีขั้นตอนวิธีอะไรบ้าง การต่อท่อนะครับ นะเขาก็ให้เขียนว่า 1 2 3เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมครับตะไบเตรียมอุปกรณ์ทาน้ำยาประสานท่อทำความสะอาดนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จริงๆอยู่ในชีวิตประจำวันแต่เราอาจจะไม่เคยเขียนเป็นขั้นตอน นะครับ ทีนี้ ในกิจกรรมเนี่ยนะครับเขาก็จะมีในเรื่องของการซื้อหนังสือนะครับเขาก็ยกตัวอย่างว่าถ้ามีคนซื้อหนังสือ นะครับ หลายๆคนนะครับ เขาก็จะให้ดูว่าเอ้ยในถ้าสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของร้านหนังสือแล้วเราต้องการที่จะแนะนำหนังสือ นะครับ เราควรจะแนะนำหนังสือให้ใคร นะครับ จากเงื่อนไขใด นะครับ อย่างเช่นตรงตารางตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเขาจะแนะนำหนังสือให้สมพล นะครับ ซึ่งตอนนี้ มีข้อมูลก็คือ A B C D E F เนี่ยการซื้อหนังสือ A B C D E F เนี่ยนะครับเรามีข้อมูล แต่สมพลยังไม่ได้ซื้อหนังสือใหม่3เล่มนี้ ควรจะแนะนำหนังสืออะไรให้สมพลใน 3 เล่มนี้ เขาก็ให้ดูว่าจากคนที่เป็นลูกค้าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ใครมีพฤติกรรมคล้ายสมพลมากที่สุดนะครับ ซึ่งเขาก็ดูแล้วว่าอ๋อมีสมศักดิ์ซึ่งมีพฤติกรรมคล้ายกับสมพลมากที่สุดถึง 5 อย่างนะครับ 5 อย่างเลยนะครับ คล้ายกับสมพลนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ผิดแค่หนังสือเล่ม F ที่ซื้อไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาควรจะแนะนำหนังสือเล่มต่อไปนะครับเพราะสมศักดิ์เนี่ยไม่ซื้อการปลูกมะม่วงและกลอนภาษาไทย นั้นเขาก็เลยแนะนำเป็นเวทมนต์พ่อมดนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ครูก็พยายามมาสรุปนะครับ แต่อยากจะให้นักเรียนดูอีกทีหนึ่งให้ละเอียดนะครับ ต่อมาในเรื่องของการเดินทางนะครับ ของสาวิตรีเนี่ยเดินทางเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ไปเก็บตัวอย่างน้ำเสียนะครับ เขาก็ให้ลองวางแผนการเดินทางดูนะครับ ซึ่งจากการเดินทางซึ่งต้องไปทั้งหมดถึง 5 สถานที่เนี่ยนะครับ ในการไปเก็บข้อมูลและมีเงื่อนไขอื่นๆอีกเนี่ยทำยังไงถึงจะทำให้ครบเงื่อนไขทั้งหมด แล้วก็เดินทางน้อยที่สุดนะครับ เขาก็ทดลองนะ จากการทดลองทั้งหมดแล้วเนี่ย ในแบบที่ 1 2 และ 3 เนี่ยนะครับ สังเกตได้ว่าแบบที่ 2 จะใช้เวลาสั้นที่สุดนะครับ จากระยะทางที่กำหนดนะครับซึ่งจากตัวอย่างนี้เขาก็นำไปประยุกต์ใช้อย่างเช่นพวกแอป Grab นะครับ หรือแอปของพวกขนส่งสินค้านะครับ ก็จะใช้โปรแกรมช่วยวางแผนในการเดินทางให้สั้นที่สุด ถ้าต้องส่งสินค้ากี่ชิ้นกี่ชิ้นนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในชีวิตประจำวันนะครับ แต่มันน่าจะห่างไกลตัวนักเรียนไป ทีนี้งานของครูคืออะไรวันนี้นะครับนี่จบเรื่องวิดีโอนะครับ งานของครูเนี่ยนะครับ ครูจะให้ตัวนักเรียนเนี่ยลองเขียนขั้นตอนวิธีในการแก้ปัญหาเรื่องง่ายๆในชีวิตของตัวเองนะไม่ต้องไปคิดในเรื่องยากๆก่อน ทีนี้ครูมีตัวอย่างนะครับ เช่น การแก้ปัญหาในเรื่องของการทำมาม่านะครับ เขาก็จะมีขั้นตอนนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ถ้าทำครบ 4 ขั้นตอนนี้มาม่าก็จะเสร็จนะครับ 1 ต้มน้ำเดือด 2 ใส่บะหมี่ลงในน้ำเดือด 3 รอ 2 นาที 4 ใส่เครื่องปรุงนะครับ ถามว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดไหม อาจจะไม่ก็ได้ อาจจะ 1 ฉีกมาม่าใส่ในชาม ต้มน้ำแล้วค่อยเทน้ำเดือดก็ได้ 2 ฉีกมาม่าใส่เครื่องปรุง ค่อยใส่น้ำเดือดก็ได้ ฉะนั้นให้นักเรียนลองถ่ายทอดในแบบของนักเรียนเอง ทำเหมือนกับรูปที่ครูโพสต์มานี่แหละนะครับ ทำเป็นหน้าเดียว A4 นะครับ แล้วให้นักเรียนเขียนนะครับ หัวข้อใหญ่ ๆ ว่านักเรียนถ่ายทอดความคิดแก้ปัญหาเรื่องอะไร แล้วก็เขียนขั้นตอนที่ 1 2 3 4 ตัวใหญ่ ๆ หน่อยนะครับ กระดาษเนี่ยนะอาจจะมี 5 6 7 8 ขั้นตอน หรือระบายสีวาดรูปแล้วแต่นักเรียนจะความคิดสร้างสรรค์นักเรียนได้เลยนะครับทำเสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่นักเรียนให้เรียบร้อยนะครับในกระดาษแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใน Google Drive เหมือนเดิมนะครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องบะหมี่หรือทำเรื่องที่ไกลตัวทำเรื่องใกล้ๆตัวก็ได้นะครับ เช่นนักเรียนต้องล้างจานทำอย่างไร นักเรียนต้องซักผ้าทำอย่างไรนะครับ เอาเรื่องใกล้ๆตัวนะครับ หรือเรื่องที่นักเรียนเป็นปัญหาจริง ๆ ก็ได้นะครับ หรือการแก้ปัญหาทำการบ้านวิชาอะไร 1. หาคำตอบ 2. เขียนโจทย์หรืออะไรเงี้ยนักเรียนลองจากเรื่องง่ายๆ รอบตัวก่อน ลองเขียนเป็นขั้นตอนก่อน 1 2 3 4 5 จนเสร็จนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ครูนะครับ หวังว่านักเรียนถ้าไม่เข้าใจตรงไหนในการทำงานเนี้ยก็ให้แชทมาถามได้นะครับนะก็งานสัปดาห์นี้ก็จะมีแค่ชิ้นเดียวนี้นะครับ แล้วก็นักเรียนไม่เข้าใจก็สามารถแชทเข้ามาได้นะครับ ตลอดเลยนะครับ ส่วนใครส่งเข้ามาใน Google Drive ไม่ได้ก็ส่งมาแชทส่วนตัวครูได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะอัพให้อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนหลายคนที่ส่งมาได้ หรือฝากเพื่อนที่ส่งได้ในห้องเราก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคไหมนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ ในส่วนของการอธิบายงานนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับ จังหวัดเรานะครับถือว่ามีความเสี่ยงมากๆ ก็ขอให้นักเรียนดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็รักษามาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะครับ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้นักเรียนปลอดภัยนะครับรักนักเรียนทุกคนนะครับ สัปดาห์นี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ